อ๋อม สกาวใจ พูนสวัสดิ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปัจจุบันอายุ สี่สิบหก ปี เป็นดาราและพิธีกรชื่อดังเกิดที่จังหวัดภูเก็ต บิดาเป็นชาวภูเก็ต มารดาเป็นชาวสุราษฎร์ธานี จบโรงเรียนอนุบาลจินดาวิทย์ จบมัธยมศึกษาที่โรงเรียนศรีพฤทธา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับปริญญาโทคณะวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีผลงานแสดงละครเรื่องแรกคือ เทพบุตรสุดเวหา โดยรับบทเป็นนางเอกในช่วงแรก ภายหลังไปพลิกบทเป็นนางร้าย ซึ่งประสบความสำเร็จมากกว่า หนึ่งในผลงานที่สร้างชื่อคือละครเรื่อง บ้านทรายทอง โดยรับบทเป็นหญิงเล็ก ล่าสุดลงสนามการเมืองแล้วเป็นว่าที่ผู้สมัครสสสะพานสูงประเวศของพรรคเพื่อไทย ปัจจุบันยังคงรับงานแสดงและเป็นเจ้าของบริษัทกาวใจจำกัด สมรสกับเออาทิสศรีพาเพลิน ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ